สวัสดีเจ้าพี่น้องสุภสุขคนเจ้าคลิปนี้ก็อยู่กับแพงฮักบ้านนานะเจ้า วันนี้เช่นเคยเจ้า พาพี่น้องขึ้นเขาหาเห็ดเจ้า นี่มาลุ้นด้วยกันกับแพงว่าวันนี้ มันจะมานเห็ดอะไรอย่างนะเจ้า กำลังขึ้นมา ตอนนี้อยู่ประมาณกลางๆทาง ต้องขึ้นหาไปอีกสักหน่อยเจ้า ฝนบ่ตกมาหลายวันนะเจ้า บ่รู้ว่าจะมีเห็ดอะไรอย่างเกิดเนาะ เห็ดจะเกิดพอเห็ดเริ่มวายมาหลายวันละ หายากๆเจ้า เจอแล้วเจ้าดอกแรกเจ้า เห็ดตะไคร้เขียวเจ้า ดอกแรกเจ้าดอกงามๆนะเจ้า เห็ดแดงเจ้า ได้อยู่ อันนี้เป็นเห็ดน้ำแป้งเจ้า ดินแห้งขนาดเจ้า สอง เหมือนท่านอีกเจ้า เห็ดตะไคร้เจ้า ดอกเหรอ ดอกเดียว ต่อยสักหน่อยเผื่อสปอนลงเถอะ ได้เยอะอันเนี้ย เอาไปใส่ใบตองแล้วก็ มุกนะเจ้าแล้วค่อยไปตำ แต่มันว่ามันหอมเลยเจ้า มันเจอหันดองเจ้า เห็ดตะไคร้ ว้าย เกือบแตก อืม มีอีกดอกเจ้า ใกล้ๆกันเจ้า น้ำเจ้า อีกดอกนึง บานละ หนึ่งดอกเจ้า สามตัวไม่หน่อย ได้อยู่เจ้า อันนี้ใส่น้ำพริกจีได้อยู่ขายาว เกือบแก่ ได้อยู่เจ้า เห็ดผึ้งเจ้า อืมเกือบแก่ เป็นโป่งขนเจ้า สองดอกเจ้า อืม ได้ก็พี่น้อง โดนปวกกินแล้วเจ้า อันนี้บ่ได้ เอาเนาะไว้เนาะ ได้เสียดายเจ้า ดอกนี้ ดอกนี้งามเจ้า แกงหวานเลยนะเจ้าเฮ็ดเนี่ย ทั้งดินทั้งใบไม้แห้งขนาดเลยเจ้า บ่โดนฝนมาหลายวันละ เห็ดก็อยากเกิดเนาะ เสียดายฝนบ่ตก ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วเจ้า หวังว่าคืนนี้จะตกนะเจ้า วันนี้แพงมากับบ่าวไทยบ้านกันสองคนนะเจ้า หาบอกไก่กันนะเจ้า หาใกล้ๆกันนะ มีอีกเจ้า สองดอกเจ้า เห็ดตะไคร้เกือบเท่าละ อืม ดอก มีสองเจ้า มีตัวมันด้วย ดอกงามเลยเจ้า เจอเห็ดแดงแล้วเจ้า โอ้ ดอกใหญ่มาก บัตันได้เท่าเจ้า เนี่ย ขาวๆอยู่ ได้อยู่กินได้อยู่เจ้าเกือบละ นี่เห็ดแห่งหายากนะเจ้าเอาก่อนนะเจ้า เดินอ้อมเขาเจ้า เจอดอกหนึ่ง เห็ดแดงกอเจ้า อืม อันนี้ถือว่าดอก หนุ่มเนาะเจ้าเห็ดมันแรงเจ้า น้ำจะแตกๆนะเจ้า เจอนี่สองดอกเจ้าเห็ดแดง เคลียร์แล้วจ้านี่ ต้องเคลียร์แล้วจ้านี่เคลียร์พอนี่เห็ดแดง นี่ บานมัน อีก นี่แหมเจ้าข้างจะชันนะเจ้า เสียงปวกนะเจ้า ดอกเจ้า อืมดอกแข็ง งาม เจอนี่อีกสองดอกค่ะ ก็ มีแค่สอง ดอกนี้เริ่มแตก ไม่ออก ใกล้กันนี่อีกสองเจ้า สองสาม สี่ดอกจ้ะ ต่อยนะเจ้า มีคอมเมนต์ถามว่าทำไมแพงถึงบ่ใส่ถุงมือเจ้ามัน บ่สะดวกเจ้า เพราะว่าแพงต้องทำกำกล้องอย่างเองคนเดียวนะเจ้า ดอกเกือบเท่า ได้อยู่นะเจ้า เป็นหมกก็ได้ ตะไคร้ เห็ดตะไคร้เจ้าเนาะเดี๋ยวเพลงออกเสียงพิษเจ้า เห็ดตะไคร้ นี่อีกเจ้า หาที่วางตะกร้ากันเจ้า ได้อยู่ ได้เจ้า อีกดอกนึงเจ้า ได้ไหม อีกดอกนึงเจ้า ต้นแมงกินเจ้า ปิ้งได้เจ้า นี่เห็นดอกเจ้า แค่นั้นแหละเจ้า ดอกเดียว เกือบเท่าได้อยู่เจ้า ไม่ได้มาเจ้านี่ เท่าล้ำ ไม่เชื่อเจ้า นี่ก็เท่าเจ้า อึ๊บนี่ แดง นี่เก็บมาได้เจ้านี่ดอกอ่อนก็จริงนะ แต่ว่ามันแห้งเจ้า นี่อีกดอกนึง เสียดายเนาะ เอาไปทั้งเชื้อ เจอนี่อีกสามเจ้าสามดอกอ่อนๆเลย นี่ อีกดอกนึงเจ้า เอาละเจ้า อันนี้ผลงานของแพงวันนี้เจ้า
โอ้ได้หลายเนาะ
เดินอ้อมโคกอ้อมดอยเจ้า ก็ก็ถือว่าพอได้นะเจ้าเนาะพอได้หยิบได้มานะเจ้าเนาะเต็มตะกร้านะเจ้าวันนี้เอาละเจ้าสำหรับคลิปวันนี้แพงก็คงต้องขอฝากคลิปพี่น้องไว้แต่อีนะเจ้าหากปากหากชอบก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แพงด้วยนะเจ้าสำหรับวันนี้แพงก็ขอ ฝากคลิปไว้แต่อีเจ้าสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
มานะเจ้าขนาดดินแห้งๆเนาะ
หมานหมาน อืม เห็ดตะไคร้กระดอกงาม